สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ไม่ลืมวิถีชาวนาเปิดบ้านสุพรรณเปา เปาวลี ไม่ลืมวิถีชาวนาแม้แต่งลูกเศรษฐี ยิ้มแก้มปริกันทั่วหน้าเลยทีเดียวค่ะสำหรับงานเปิดร้านใหม่เอิร์ธ กานต์ กิจเจริญ ลูกชายของกิ๊กเกียรติกิจเจริญ หวานใจลูกทุ่งสาวเปาวลีพรพิมลซึ่งพ่วงตำแหน่งภรรยาและเด็กเสิร์ฟโดยป๋ากิ๊กเผยความรู้สึกสุดภูมิใจเชื่อว่าลูกชายเลือกว่าที่เมียไม่ผิดโดยพ่อสามีอย่างป๋ากิ๊กเผยว่าฝ่ายหญิงสานฝันอยากเป็นเด็กเสิร์ฟมานานแล้วเอิร์ธชอบทำอาหารส่วนเปาวลีเป็นความฝันของเขาตั้งแต่เด็กอยากเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นความฝันเล็กๆที่หนูอยากทำมาตั้งแต่เด็กมีโอกาสก็อยากทำเห็นพี่ๆคอยบริการคอยเสิร์ฟดูสนุกดีและเราเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสถ้าเราเสิร์ฟเลยคิดว่าน่าจะ entertain น่าจะเสิร์ฟได้ดีเลยล่ะค่ะก็เลยอยากสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟมาทานร้านอาหารร้านนี้นะลูกผมเป็นคนชอบทำอาหารเขามีความสุขที่คนทานของเขาแล้วมีความสุขเขาชอบทำอาหารไปให้เปาจีบผู้หญิงก็ทำอาหารให้กินไม่ซื้อดอกไม้ผมก็รู้สึกแปลกนะไปหาพ่อแม่เปาก็ทำอาหารให้ไปเที่ยวสุพรรณก็ไปจับปลามาทำอาหารผมคิดว่าร้านนี้เป็นความสุขนะคิดว่าทุกคนมาทานก็คงได้รับความสุขรู้สึกดีนะที่เขาเริ่มต้นด้วยกันหลังจากที่สาวเปาได้ขึ้นแท่นเป็นสะใภ้ดีเด่นที่พ่อแม่สามีทั้งรักทั้งหลงหลังจากที่สาวเปาได้ขึ้นแท่นเป็นสะใภ้ดีเด่นที่พ่อแม่สามีทั้งรักทั้งหลงยกย่องออกหน้าออกตาขนาดนี้แม้เจ้าตัวจะได้แต่งเข้าบ้านมหาเศรษฐีมีเงินถุงเงินถังใช้ยังไงก็ไม่มีวันหมดแต่สาวเปาก็ยังไม่ลืมวิถีชาวนาที่เป็นครอบครัวบ้านเกิดของชาวเมืองสุพรรณเธอยังมุ่งมั่นชื่นชอบในอาชีพเกษตรและยังได้หาเงินจากการเป็นเกษตรกรก็ยกให้เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่น่ารักและน่าชื่นชมมากจริงๆค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ